สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ เณรน้อยอิคคิวซังแล้วก็เพื่อนๆจะออกบิณฑบาตกันนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้วันนี้อิคคิวซังก็จะลาสิกขาจากการเป็นสามเณรแล้วนะฮะ ได้ วันนี้อิคคิวซังก็จะเดินนะครับรอบนะครับ หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆวัดเลยนั่นคือหมู่บ้านคุ้มที่นี่นะครับ เช้านี้ก็จะเดิน รอบนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามอิคคิวซังไปเลยนะครับ ว่า อิคคิวซัง จะเดินนะฮะรอบหมู่บ้านเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดิน รอบบ้านคุ้มนะครับ ซึ่ง ชาวบ้านไม่รู้ว่าเตรียม ใส่บาตรไว้รอหรือเปล่านะครับ ขยมวัดขยมวัด ก็เดินตาม อิคคิวซังไป เช้าวันนี้อากาศดีมากท่านผู้ชม หมอกควันมีไหมหมอกควันมีแต่ว่า โอเคนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม แล้วขับรถตามไปก็ พอดีเลย บิณฑบาตแล้วนี่ ร้านแรกก็ ร้านพี่กาญจนานั่นเองนะครับ
มาเร็วๆมาใส่บาตรเร็วๆ
นี่โตเป็นสาวละ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นี่โอ้โหบรรยากาศดีนะท่านผู้ชม นี่คือการใส่บาตรที่ถูกต้องนะครับ ถอดรองเท้า
อันนี้ก็สิงว่าราชการ
อันนี้ก็ สองตน สิกสองตนอยู่สี่ตน
อ๋อ
ยังไม่อยากสิกแต่ว่าสี่ตน
โมทนา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆา ยุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เรียบร้อย เดินตามหลวงพี่ต่อ วันนี้ยิ้มครับวันนี้ สลาสิกขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามหลวง เณรเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เราเดินรอบ บ้านคุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปยังหมู่บ้านปังไม่ใช่ หมู่บ้านปอกใต้นะครับ ซึ่งอยู่ต่อจากที่นี่ลงไปด้านล่างนะครับ เดินตามทางตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะ ตามพระและก็เณรลงไปด้านล่างนะครับ พุทธนิมนต์อีกนะครับ เดี๋ยวเราลงไป หมู่บ้านด้านล่างกันครับหมู่บ้านปอกใต้ เณรก็จะเดินลงไปด้านล่างกันนะครับ ตามไปภาพเดินตามครับ ตอนนี้เรา มา ตรงบ้านป๊อกใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดินมาแล้ว ตอนนี้นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านป๊อกใต้นั่นเองนะครับจะเป็นชุมชน ที่ไม่ใหญ่มากนะท่านผู้ชมก็จะมีบ้านชาวบ้าน อยู่กันประมาณ 40-60 หลังคาเรือนโดยประมาณนะครับก็จะมีจุดนี้แล้วก็ยาวไปถึงด้านบนนู่น ด้านบนก็จะมีสร้างใหม่ นะครับแต่ว่า ไม่ใหญ่มากนะฮะข้างหน้าก็จะรอ บิณฑบาตกันแบบนี้เลยนะครับเดิน นี่ฮะ ก็จะเดิน บิณฑบาตทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ บรรยากาศเช้านี้อากาศดีครับ สดชื่น หมอกควันมีน้อย ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งครับ เช้านี้อากาศยังคงหนาวอยู่ดูจาก เสื้อผ้าที่ ขโยมเดินตามพระนะครับ ยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่นะครับ แล้วก็ เณรก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถาวะมะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เดินอีกแล้วท่านผู้ชม <coughs> ยังไม่ครบเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับ เข้าไปด้านในนู่นเลย เดินตามไปครับ บรรยากาศหมู่บ้านที่เรียบง่ายนะครับ ชาวบ้านก็ออกมา รอใส่บาตรกันที่หน้าบ้านตัวเองนะครับ อันนี้คือการใส่บาตรที่ถูกต้องอันแท้จริงเลยนะครับ เรียบร้อย
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
ตื่นเช้าจังเลยพี่สาวเรา
ตื่นเช้าเป็นพิเศษ
<laughs> เดินตามเณรเข้าไปด้านในกันต่อครับ หมู่บ้านครั้งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ที่ชาวบ้านอยู่ เต็มก็ไปใส่รถก่อนก็ได้หรอก บรรยากาศเช้าๆหนุ่มน้อย แหม รอมาสาธุแต่เช้าเลย <laughs> สาธุแต่เช้าเลยวะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ด้านบนกันอีกนะครับด้านบนนู่นเลย มีชาวบ้านรอใส่บาตรเราอยู่ข้างบนนู้นนะครับ
เรามาสาธุลงมา
สาธุสาธุมาเร็วเร็ว
มานั่งไหน
สาธุสาธุ
มาสาธุก่อนมาสาธุ
<laughs>
สาธุ มาไหนลูก
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจัง
เดินขึ้นไปด้านบนกันต่อท่านผู้ชม เดี๋ยวเราน่าจะได้หาที่จอดรถแถวนี้แล้วก็เดินตามพระขึ้นไปด้านบนนะครับ เราเดินมาตรงแสง เช้ามาแล้วท่านผู้ชมนู่นเห็นไหมฮะ ตรงที่สันเขานู่นนะฮะ ยอดเขาฝั่งโน้นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เช้านี้เนมก็ มาเดินบิณฑบาตกันยามเช้าแล้วนะฮะ บรรยากาศเช้านี้ เดี๋ยวเราตามเนมขึ้นไปด้านบนกัน มุมนี้เราจะเห็นหมู่บ้าน ปอกไตที่อยู่ด้านในกันนะครับก็จะเป็นบ้านที่ปลูกเรียงรายกันบนเขาแบบนี้เลยนะครับหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ ใกล้ๆกับวัดที่ซังจำวัดอยู่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับที่นี่ก็จะมีอะไร นี่ฮะต้นบ๊วยท่านผู้ชม ใครอยากได้บ๊วยก็ต้อง ทักแอดได้นะอยากได้บ๊วยจะจัดการให้นะมีบ๊วยนะปีนี้ราคาค่อนข้างที่จะ สูงใช้ได้นะฮะ อยู่ที่กิโลกรัมละ60 บาทนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันต่อครับท่านผู้ชมตามมาครับ มาแล้วท่านผู้ชมนี่ เราใส่บาตรกันตามเช้าครับ บรรยากาศเช้านี้สดชื่นจริงๆอันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่อิคคิวซัง เดินบิณฑบาตนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศลาสิกขาของอิคคิวซังเดี๋ยวเราจะเก็บมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศเช้าวันนี้นะครับพระเณรจะ สดชื่นกันแต่เช้าเลยนะครับ
เพราะว่า เปลี่ยนบ้านผม
ใส่บาตรครับ รับพรกันครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ
อำนาจมากกระชอน ในรถนี่นั่นนะ กระชอน นี่มา อย่าไปนำของใครก็มาเอาอย่านำ
สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท
คุณไปว่าเชื่อเชื่อ
ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
เดินขึ้นเขาไปต่อท่านผู้ชม นี่ฮะบรรยากาศเดินในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ จะบอกว่าน่าอยู่มากเลยนะครับ อยู่กันแบบ ซอกหินแบบนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยมีผาหิน มีบ้านอยู่ข้างใน ปลูกกันตาม ลักษณะภูมิประเทศ อันนี้นะบ้านน้านวล นี่ก็เป็น บ้านที่ อุปถากอิคิวซังเหมือนกันนะครับนี่
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
ตามขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับ คือ ไปครับเดินกลับวัดกันครับ วันนี้เดิน เดินทางกลับ วัดกันเส้นทางเดิมนะครับย้อนกลับถึง บ้านสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเดิน กลับวัดแล้วนะฮะ พระเณรก็ เดิน แบบสำรวมนะฮะ น่ารักไหมท่านผู้ชม อันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเก็บบรรยากาศ การ บิณฑบาตของเณรให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็น EP สุดท้ายสำหรับคลิป EP ของปอยส่างลองนะครับปอยส่างลองของ EQ ซังเนื่องจากว่า EQ ซังจะลาสิกขาบท แล้วนะครับแล้วเราจะทำคลิปลาสิกขาของ EQ ซังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบสวยๆคลิปปิดท้ายนะครับแล้วก็ หลังจากนี้ไปก็จะใช้ชีวิตปกติแล้วนะฮะก็จะออกไปเก็บบรรยากาศ ของดอยอ่างขางให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อนะครับแล้วก็ไปที่ไหนต่ออีกบ้างก็ รอชมนะครับว่าเราจะเก็บบรรยากาศอะไรที่ไหนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่บรรยากาศเช้าวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันที่วัดนะครับรับศีลรับพรกันเสร็จก็ วันนี้เสร็จภารกิจ ยามเช้าแล้วนะครับพรุ่งนี้ นะครับ นี่ ยังไม่หมดนะฮะ ปิดท้ายปิดท้าย ปิดท้ายครับปิดท้าย ตามนี้นะครับกลับวัดกัน เดินกันยาวๆเลยท่านผู้ชม เจอกันที่วัดเลยนะครับ ถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมตอนนี้ก็จัดสำรับอาหารให้กับ ภิกษุสามเณรเรียบร้อยนะครับชาวบ้านก็ มารอทำบุญให้ที่วัดเลยนะครับก็จะได้บรรยากาศแบบนี้วันนี้ก็จะเป็น อาหาร ที่อิคิวซังไปบิณฑบาตมาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะ ลาสิกขาบทกันวันนี้เลยนะครับบรรยากาศลาสิกขาบท จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรา เก็บมาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
วิวัชชันตุมาเต
รับพรกันนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญโรคภัยไม่มี มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวันนะครับ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไป กับบรรยากาศนะครับ
ฉันตรงนี้นะ
ฉันได้เลยเนน ฉันได้ อันนี้ยายวันนี้ยายทำข้าวครับ
นู่นกับ
ใช่ อันนี้วางไว้ข้างๆกันก็ได้เดี๋ยวฉันข้าวนี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพ่อแกะให้ เรียบร้อย เอานี้ออกวางข้างนอก เอาข้าวออก เดี๋ยวเตรียมสำรับอาหารให้กับพระเนรก่อนนะครับ วันนี้ก็เก็บ ได้ครับลูกก็เทใส่จานเลยลูก
เทใส่จาน
วันนี้จะเป็นวันที่จะสั่งฉัน อาหารกับพระเณรกันแบบนี้อีกเช้าหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปกับบรรยากาศ ฉันเช้าของเณรทั้งหลายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าจะไปทำอะไรในที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิวซังด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อยากให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่สูงครับ